ครับ สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอันนี้ก็คือแม่น้องเกดนะครับเนาะ อันนี้ใครเนี่ยเนี่ย ฮะใครเนี่ย ผ้าคลุมโปงนี่ไม่เห็นหน้าเห็นตาเลยเนี่ย หนาวไหมครับ
หนาวมาก
หนาวมากเลย <laughs> หนาว ได้นอนกี่ชั่วโมงอ่ะ
นอนตอน สี่ทุ่ม
สี่ทุ่ม
กี่ทุ่ม
สี่ทุ่มได้ค่ะ
เพราะเมื่อวานนี้ก็รอเออไปไหนกันเนาะไม่เห็นเลย
ไปซื้อต้นกุ้ยช่ายใน ในเมืองค่ะ
ไปซื้อ ที่ไหน
เอ่อ กุสุมานค่ะ
โอ้เมื่อวานไปซื้อผักที่กุสุมาเลยเหรอ
ใช่จ้ะ ที่นี่ไม่มีอะจ้ะ
แถวนี้ไม่มี อืม วันนี้แม่น้องเกด
ค่ะ
ทำอะไรเนาะวันนี้เนาะ
ทำหอยทอดค่ะ
เนาะตื่นตั้งแต่กี่โมงเนี่ย
ตื่นแต่
มาทำตั้งแต่กี่โมงเนี่ย
ตีสี่อะค่ะ
ตีสี่เนาะ
จ้ะ
อ๋อตีสี่นะครับเนาะเดี๋ยวมาแต่ตีสี่อันนี้ก็คือทำโรงทานนะครับเนาะ โอ้ยสุดยอดเลยเนาะ เดี๋ยวสงสัยขอชิมสัก
ค่ะ
คู่ถังกะละมังแล้วกันเนี่ยอืมชิมน้อยไม่พอนะครับ
<chuckles>
อันนี้ก็มีหอยหอยนี่ก็ อันนี้มาจากไหนเนี่ย
มาจากบางสะพานค่ะ
มาจากบางสะพานนะครับ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ มาตั้งแต่วันไหนครับแม่น้องเกด
มาตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่จ้ะ
มาตั้งแต่วันที่สิบสี่เนาะวันนี้ก็แม่น้องเกดก็มาตั้งทำโรงทานที่อ่า สถานที่ที่ เราซื้อที่ดินนะครับ เพื่อที่จะถวายให้หลวงตาบุญชื่นนะครับ หลวงตาบุญชื่นจะได้บริจาคให้ทางโรงพยาบาลอำเภอโพนสวรรค์นะครับวันนี้ก็แม่น้องเกดก็มาทำเป็นโรงทานนะครับเนาะส่วนหอยอุปกรณ์ส่วนมากก็เป็นของทะเลก็ อ่านำมาจากอ่าบางสะพานนะครับเนาะซื้อที่โน่นมานะครับ อ่าส่วนมากนะครับ ก็โอ้นะครับ
มองไม่เห็นนะ
แม่เห็นแม่น้องเกดก็
<chuckles> ค่ะ
ทำโรงทานประจำนะครับ ตั้งแต่ ติดตามหลวงตาตั้งแต่อยู่วัดหน้าค่ายนะครับ วัดหน้าค่ายนี่จังหวัดอะไรนะแม่น้องเกด
จังหวัดชุมพร
ชุมพรนะครับ ตั้งแต่อยู่ชุมพรนะครับ ถ้าใครติดตามตรงนั้นก็จะเจอจะเห็นนะครับ ตอนที่น้องเกด เดินกับแม่น้องเกด ครั้งแรกนะครับ รู้สึกจะมีอยู่ช่องบ่าวถินกับ ตั้มน้ำซิ่งนะที่ถ่ายอยู่ตอนนั้น แล้วก็ เอ่อมีเพจด้วยเนาะถ่ายช่วงนั้นครับ อืมผมก็เห็นวันแรกก็นึกว่าน้องเกดจะไม่ไหวนะครับเออวันแรกถ้าจะไม่รอดนะ <laughs> เห็นน้องเกดแบบไม่ใส่รองเท้าเดินนะครับเนาะอ่าก็คือเดินเท้าเปล่าเลยนะครับเนาะอันนี้ก็คือ อ่า หอยทอดเนาะ
จ้ะ
นี่ ครับ อันนี้ก็แม่น้องเกดว่ามาทำโรงทานนะครับเนาะ นี่ปกติกระทะนี่จะใหญ่กว่านี้ใช่ไหม
ใหญ่กว่านี้ค่ะ <chuckles>
เออแต่อยู่ไกลเอามาไม่ไหวใช่ไหม
ใช่ค่ะ <chuckles>
<laughs> ก็เลยเอากระทะเล็กมานะ
จ้ะ
อันนี้นะครับ ดูนะครับแม่น้องเกดเนี่ยไม่ใช่โอ้โห แม่ค้าธรรมดานะครับ เป็นทุกอย่างนะครับเนี่ย
ไปไปจุด ที่ไหน
ไว้ไหนอะ
อันไหนอืม
พี่ เชิญได้
อ่าหยิบได้เลยเด้อครับเด้อ อันนั้น ครับผม อาจารย์ครับมาเอาอย่างเด้อครับเด้อคุณพ่อครับ โรงทานนะครับเด้อแต่เช้าเด้อนี่ นะโอ้ดูเขากินเป็นเนาะเขาต้องราดด้วยน้ำจิ้มด้วยถ้าถ้าพี่กินเนี่ย โอ้ยไม่รู้จะเอาอะไร <laughs> ไม่เป็นเลย วันนี้โรงทานเยอะนะครับเนาะหลายโรงทานอยู่นะครับเนาะ นี่มีไข่ให้ด้วยเดี๋ยว โอ้ยเดี๋ยว สงสัยเฮาสิได้ซิมนี่แล้วเนี่ย นี่นะแม่นเกนะครับก็ติดตามหลวงตา โอ้ตั้งแต่วัดหน้าค่ายมานะครับเนาะอืมจังหวัดชุมพรนะครับ จนส่งหลวงตาถึงบ้านเสาเล้าใหญ่เลยครับเนาะ อำเภอโพนสวรรค์จังหวัดนครพนมนะครับแล้วก็พอหลวงตาท่าน จะมอบที่ดินให้ทำอ่า ทีนี้ครับจัดงานมอบที่ดินให้โรงพยาบาลนะครับแม่น้องเกดก็มาได้มาตั้งทำโรงทานอีกครั้งนะครับ รู้สึกว่าครั้งแรกที่บ่าวถินเห็นแม่น้องเกดทำโรงทานเปิดท้ายรถ กระบะวันนั้นน่าจะเป็นอะไรแกงเขียวหวานเนาะ
จ้ะ
แล้วก็ผัดอะไรด้วยวันนั้น
ผัดวุ้นเส้นค่ะ
ผัดวุ้นเส้นด้วย
แล้วก็ปลาเค็ม
ครับปลาเค็มวันนั้นรู้สึกว่าฝนตกด้วยเนาะ
ฝนตกใช่ค่ะ
ปล่อยๆ <laughs> ลมแรงด้วยนะวันนั้นเหรอ
จ้ะ
<laughs> เออแต่จำไม่ได้ว่าอยู่ที่ที่ไหนพักพักวันนั้นน่ะพักอยู่ที่ไหนนั่นน่ะ ครับ ครับ ครับมีโรงทานนะครับเด้อโรงทานนะครับครับ
สงสัยเสียงคุ้นๆอยู่
ครับผมเสียงคุ้นๆเนาะ จากไหนเนาะครับผม
จากอุบลค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีนะครับเด้อคุณพ่อเด้อ ครับสวัสดีครับมาจากไหนครับคุณแม่
มาจากอุบล
มาจากอุบลบ่
ค่ะ
เสียงคุ้นๆบ่คุณแม่
คุ้น
ฮะ
คุ้นคุ้นค่ะ
คุ้นๆอยู่ทางไหนเนาะคุ้นๆนี่เนาะ
คุ้นคุ้นในอะไรล่ะติดตาม
เออ
คุณคุณในเฟซ
หลวงตาบุญชื่นใช่ไหม
ฮะ
คุ้นในเฟซนะนะ
ในเฟซในไลน์
ในเฟซในไลน์บ่
ใช่
ครับ
เออคุ้นๆอยู่เนาะ
ครับ
ครับโอ้ยทางไหนเนาะบัดนี้
ตามที่ตามอยู่ครับ
นี่ตามประจำอยู่เนาะ
ครับผมอยู่สารคาม
สารคามโอ้ครับผมขอบคุณเลยล่ะ
สารคามอุบล
อันนี้คุณแม่อยู่บน
วันนี้มานอนมานอนที่นี่
อันนี้
อ๋อเมื่อคืนนอนอยู่ไสครับเลย
นอนอยู่นี่เหรอครับในรถเลย
นี่ในรถ
นอนอยู่ในรถบ่ป้า
ครับ
อากาศขึ้นสิเย็นดีเนาะ
โอ้สุดยอดครับ
สุดยอดเลยบ่ครับผม
ครับ
คุณพ่อครับโอ้ตื่นแต่ดึกกันเลยนะครับผม
มาติดตามอยู่ตลอดนะ
อ๋อ
ตามหลวงตา
ครับ ออกมาตั้งแต่หมู่บ้านนี่เนาะ
ครับผม
ครับผมเออเป็นเจ้าบุญกุศลหลายครับโรงทานมีหลายอยู่ครับมื้อนี้มีหลายโรงเป็นดอกสายๆให้สิหลายครับผม
แต่ว่ากาแฟอยู่แถวไหน
นะครับผม
กาแฟพวกกาแฟกาแฟ
กาแฟทั้งพุ่นเหรอครับผมทั้งพุ่นกาแฟเด้อครับผมโซนผุนกาแฟครับผม
ทางไหนนะ
โซนทั้งพุ่นครับผม มันตั้งอยู่พุ่นครับ กาแฟตรงร้านครับผม
ครับ
โอ้ครับสวัสดีครับตอนเช้าครับ
ที่กำหนดการเรายังไงพี่ตาม
นะครับผม
กำหนดการยังไงตามบิณฑบาตเหมือนเมื่อวานเลยใช่ไหม
ครับผมครับครับมันอันนี้อันนี้คือทอดให้หลวงตา
จ้ะ
อ่ะ คือ ทั้งหมดสองร้อยกระจาน
จ้ะ
อืม
ขอทอดถวาย
น่าจะหลวงตาน่าจะร้อยกว่าไหมคะ
เออ
ร้อยแปดสิบ
น่าจะ เท่าไหร่นะคะ
ร้อยแปดสิบ
ร้อยเอาร้อยแปดสิบเนาะ
จ้ะ
เออก็คือทอดทอดแล้วก็เอาไว้ประเคน
ทอดถวายประเคนนะร้อยแปดสิบครับ
อ่าประเคนพระที่
จ้ะใช่จ้ะ
นิมนต์มา ครับร้อยแปดสิบนะ อืม
อร่อยอร่อยอยู่ที่ไหนครับ
อยู่บางสะพานเนี่ย
ทางกรุงเทพอ่ะ
ค่ะ
ที่กรุงเทพเหรอ
บะ
ประจวบประจวบ
ประจวบจ้ะ
ประจวบ
ครับ
ของแท้เนี่ยเพราะว่าผม ทานไปแล้วเมื่อกี้อร่อยมากเลยทานไปแล้วอร่อยมากอร่อยมาก
ทานไปแล้วเหรอ โอเคโอเคโอเค
สาธุและโมทนาด้วยเมื่อกี้
ครับอร่อยมากเลย
ค่ะ
อร่อยอร่อยอร่อยจริงอร่อยจริง ก็กินของของละเอียดของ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 ขอนแก่นอะไรอย่างสู้นี้ไม่ได้เลย
เออครับอันนี้อันนี้ วัตถุดิบ พวกของทะเลนำมาจากบางสะพานเลยอันนี้อันนี้ลงลงเรือเองไหม
ไม่อะ
<laughs> เออพอเกตพอเกตลงเรือเองมาเนี่ย แซวกันเลยแล้ว
อืม
อืม เดี๋ยวต้องเดี๋ยวต้องขอชิมก่อนนะ
ได้ค่ะได้
ได้ไหมแม่ลูกเกต
ได้ค่ะนะ
ครับผม
เดี๋ยวทำให้พิเศษหอยเยอะๆ
ให้ นี่แม่แม่ลูกเกตเอาพูดใหม่เนี่ย
เดี๋ยวทำให้พิเศษค่ะหอยเยอะ
นี่ถ้าถ้าเจนีมาด้วยนี่ สงสัยจะเพิ่มอะไรหลายอย่างกว่านี้เลยนะ <laughs>
ผมเปิดให้เราเมื่อกี้
ดูนะครับมีแม่ลูกเกดมีแซวด้วยนะครับมีพิเศษด้วยนะครับ <laughs> เอออันนี้มาด้วยครับเด้อมาเอาบุญ กุศลน้ำกันครับเนาะของกินกระไรครับโรงท่านกระไรนะครับเด้อของมาจากอ่าบางสะพานจากโน้นนะครับประจวบคีรีขันธ์นะครับเนาะ
อืม
เอ่อก็คือ
ไม่ได้
แม่ลูกเกดก็โทรมานะครับทาน
เรียนรู้
อันนี้ก็พิเศษแล้วของพี่นะเนี่ย
ๆโอ้ยเดี๋ยวทอดให้ใหม่
เดี๋ยวเช้านี้ไม่ต้องกินข้าวเลยใช่ไหม วันนี้ไม่ต้องกินข้าวใช่ไหมกินกินนี่เดียวพอเลย <laughs> ดูครับแม่ลูกเกด อ่าเลยครับแม่ลูกเกดจะจัดให้พิเศษดูนะครับ <laughs> เออ
น้าถิ่นชอบ กินหอยเยอะ
บำรุงอย่างเดียวเลยใช่ไหม
บำรุงอย่างเดียวเลย
บำรุงหอยอย่างเดียวเลย ไอ้อย่างอื่นเอาไว้ก่อนใช่ไหม นี่ไม่ธรรมดาเลยเนี่ยเออ
อืม
อืมแม่น้องเกดนี่รู้รู้รู้ทุกทุกอย่างเลยนะครับเนี่ยสำหรับบ่าวดีนี่ นี่ก็นี่ครับ ก็ ดูนะครับเนาะหอยตัวใหญ่เลยนะครับแม่น้องเกดจัดให้พิเศษเลยนะครับเนี่ย โอ้ยเนาะแม่น้องเกดเนาะ ทันไหมร้อยกว่ากล่องอะ
อืม
เราเราใส่จานแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
หรือว่าใส่กล่องนึก
อืมเป็นจานนี้
ใส่จานจ้ะ
กล่อง เออ
แล้วก็มี
ร้อยกว่าพญจอยยกไปไหวเด้อพญจอยเด้อ
โอ้ย
นะ
ยกไปน้ำกินไปน้ำแล้ว
เฮ้ยอย่าไปเฮ็ดนั่นก็บาปเลยเนาะถวายพระสิกินไปได้ไหน เอาไปถวายพระ
เออ โอ้หนาว
เออ เดี๋ยวจะบ่ทันเลยร้อยกว่ากล่องอะ
ใช่
หลวงตาบิณฑบาตนี่ บ่ทันเลย
อีกชั่วโมงหนึ่ง
ถ้าหลวงตาเดินเข้ามาแล้ว
อีก
เออ
ก็ต้อง
ชั่วโมงหนึ่ง
ฮะ
ให้ทัน
เป็นนาที
ชั่วโมงนึงบ่ทันเหรอ ไม่รู้ทันหรือเปล่า
ทันไหม
ฮะ
หนูจะพยายาม
เออพยายามได้แค่ไหนเอาแค่นั้นอ่ะ
ค่ะ
เออเราก็ได้เยอะได้แค่ไหน
ว่า
ครับคลิปนี้ก็ขอ
บริษัท
อ่าคลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับก็ขออนุโมทนาสาธุบุญกับแม่น้องเกดนะครับแล้วก็ครอบครัวแม่น้องเกดนะครับที่มาทำโรงทานมื้อนี้นะครับเด้อครับผมขออนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะครับเนาะขอให้ครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับเนาะเจริญเจริญนะครับเนาะทั้งหน้าที่การงานกิจการรุ่งเรืองเด้อเปิดจาก สองร้อยสาขานะแม่น้องเกดนะ
จ้าสาธุค่ะ
ครับสาธุครับ
ขอบคุณค่ะ